มาต่อเนื่องกรณีของคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบที่แล้วนะที่มีการลงทะเบียนกันไปเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์กันต่อเนื่องกันมา 5 ปีเนี่ยนะครับ13 ล้าน3แสนคนเศษๆก็จะมีมาตรการต่างๆมีทั้งวงเงินเข้าทั้งที่เบิกได้ทั้งที่เบิกไม่ได้เนี่ยท่านผู้ชมครับแต่มาตรการส่วนหนึ่งที่ภาครัฐเนี่ยจัดให้เพื่อเป็นการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือมาตรการเรื่องของการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนะครับการมาลดตรงนี้ก็ถือเป็นการลดภาระค่าครองชีพล่าสุดนะครับครม.ก็อนุมัติในการขยายเวลาช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ต่อไปอีกครับ ต่อยาวไปจนถึงปีหน้าเลยนะตั้งแต่ตุลา65ถึงเมษายน66เงื่อนไขก็เหมือนเดิม ในส่วนของค่าไฟเนี่ยนะครับเงื่อนไขแรกคือกรณีใช้ไม่เกิน50หน่วยต่อเดือนติดต่อกัน3เดือนก็รับสิทธิ์ใช้ฟรีไปเลยถ้าใช้เกิน50หน่วย ต่อเดือน นะครับแต่ไม่เกิน315บาทเนี่ยก็จะได้รับเงินสนับสนุนนะสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ไปลงทะเบียนไว้นะครับก็ได้รับสิทธิ์ต่อเนื่องไป นะครับย้ำถ้าเกิน50หน่วยแต่ไม่เกิน315บาทต่อเดือนเนี่ยก็ยังได้รับเงินสนับสนุน แต่ ถ้าเกิดใช้เกิน315บาทต่อเดือน อันนี้ก็ถือว่าไม่เข้าร่วมนะครับที่จะได้สิทธิประโยชน์นี้เพราะฉะนั้นจ่ายเอง นะครับค่าน้ำก็ตั้งธงที่315บาทเช่นเดียวกัน ถ้าใช้น้ำไม่เกิน315บาทต่อเดือนเนี่ยก็จะได้รับวงเงินสนับสนุน100บาทต่อเดือน นะครับ ส่วนที่เกิน100บาทก็เราก็จ่ายเองว่างั้นเถอะนะท่านผู้ชมแต่ นะฮะถ้าเกิดเราใช้น้ำเกิน315บาทก็ไม่เข้าเงื่อนไขสิทธิประโยชน์นี้ก็จ่ายเองทั้งหมดเหมือนกัน โครงการนะครับในการที่ขยายระยะเวลาช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่ตุลาคม 65 ถึงเมษายน 66 เนี่ยนะครับก็แบ่งเป็นในส่วนค่าไฟจะใช้งบประมาณ 1,786 ล้านบาท ครอบคลุม 810,000 ครัวเรือนโอ้โหเยอะมากนะ ส่วนค่าน้ำนี่ใช้งบประมาณ147ล้านบาทครอบคลุม 210,000 ครัวเรือน นี่แหละครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นมาตรการที่มาลดภาระค่าครองชีพส่วนหนึ่งของกลุ่มเปราะบางที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่